ไม่พอ
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมน้องโอเคเอา ยินดีต้อนรับทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Setder นะจ๊ะตอนนี้เราก็มาอยู่กัน3คนวันนี้เรามาอยู่กันที่ ปั๊มน้ำมันเรามา เป็นเด็กปั๊มนะครับนะไม่ใช่ เอาเราตอนนี้เราอยู่กันในแมปอะไรนะเอนเดอร์
อาจจะที่สิบ
แล้วที่ทีมนะครับเราวันนี้ก็เรามาขี่รถกลางทะเลทรายกันนะวันนี้ก็เราก็มีกัน3คนนะครับมีผมมีเอนเดอร์มีไอ้กัสนะครับเด็กโปก
เนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหล
โอเคแล้วตอนนี้ใครสร้างห้องอ่ะ
เข้ามาเข้ามา กูสร้างแล้วกูสร้างแล้ว
นี่
โอเคเข้า
เร็ว
let's go let's go
มาละ
มาละ โหลดแมปไอ้น้องแมปกำลังโหลดมีไหมบนหัวปล่อยมีไปแล้วกัน
เฮ้ย
มึงระวังกู PVP นะเว้ย
PVP เฮียมึงหยุดเลยก็คืออันนี้คือพวกผมไปเคยเล่นมาเล็กๆน้อยๆนะพอจะรู้พื้นฐานวิธีการเล่นอยู่บ้าง ไอ้การประกอบรถเลย
จริงฮะ
นี่มันจะมีของพิเศษอยู่อะอย่างหนึ่งเลยอันนี้
อะไร
ยี่ไอ้เหี้ย
<laughs> ของพิเศษไม่คือ
เอาเวลาว่างพวกมึงมาช่วยกูประกอบแล้วเลยไอ้สัตว์
เออ ดูมึงดูพี่ดูไอ้เคยได้ตัดก่อน
ส่องหน้าเลยกัดแสบตาบ้าน้องตัวจ้าแล้วกัน
โคตรจ้าเลย
เออปิด ไอ้มึงปิดด้วยมันเปลืองปิดด้วยมันเปลืองแบตเนี่ยปิดไอ้มันเปลือง
เฮนเดอร์ มันไม่เปลือง ไอ้เหี้ยหน้าสว่างไอ้น้องขาวเจออยากกับไฟนีออน
เฮ้ย ไอ้มึงอย่าไอ้มึงอย่าส่องกูดามีอ่ะไอ้ไปเอาวันนี้
หาของมาประกอบรถเร็วเฮ้ยมันเอาไม่ได้โอเคเอาได้ละ
เฮ้ย
ใส่กันชนก่อน
ปิดดิไอ้เหี้ยไฟคุยเลยแม่ง
เฮ้ยกูเหมือนคนตาบอดเลยนะเว้ยถ้ามึงไม่เปิดอ่ะไอ้เหี้ยต้องเปิดด
ส่องตา มันส่องี
งั้นมึงก็ตาบอดต่อไปไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูเหมือนคนตาบอดเลยเว้ยตอนกลางคืนน่ะจอกูมันมืดมากไอ้เหี้ยเลย
เออเดี๋ยว
ไอ้ แต่กูก็ลงไปเปิดไงกูลงไปเปิดไอ้มันแสบตาตอนเช้าอ่ะ
เฮ้ยมันมีไฟฉายว่ะไฟฉายส่องหน้าเลย
ดูดิ
ส่องหน้า
เอ้ยมันมีไฟฉายตั้งแต่ตอนไหนวะ
ไม่รู้อะน่าจะอัปเดตปะ
ตั้งนานแล้ว
แล้วทำไมกูเห็นไฟฉายตอนนี้
มึงกระจอกไง
น้ำมันเฮ้ยทำไมกลัวน้ำมันออกมาไม่ได้เอ้ยเฮ้ยช่วยกูด้วย
ไม่มีใครคิดจะช่วยกูเปิดประตูเลยไอ้เหี้ย
ไม่ให้ปั๊ม
กูได้น้ำมันมาแล้วน้อง
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งเติมดิของยังไม่ครบเลยมึงอย่าลืมเอากระเทียมไปด้วยนะเว้ย
อย่าเพิ่งเติมอะไรวะ ฉันจะเติมน้ำมันรถน่ะนายแม่งไม่เข้าใจวะถ้ารถไม่มีน้ำมันแล้วมันจะไปยังไงอะ
เฮ้ยชิบหายละ
ช่วยกูด้วย
อะไร
มี
ฮะ
อย่างหนึ่งก็คือของมันเอาแปะตามแบบว่าข้างนอกรถไม่ได้แล้ว
เฮ้ยมันแปะได้อยู่มันแปะได้อยู่
ไปได้ไปได้
ไม่ก็คือไอ้ของใช้อ่ะมึงลองแปะดู
ของใช้เดี๋ยวกูสอนดูกูดี
เฮ้ย อย่ามาทำเป็นรู้มากนี่รู้มากเหรอ
ๆรู้มากเลยครับกูนั่งเล่นมา3-4 ชั่วโมงอ่ะ
เอ้ยเล่นทำควยแล้ววะ ปลาใส่แม่ง
กูไม่มีอะไรทำอ่ะ
ปลาไม่ได้ด้วย
มึงคือมึงรู้ปะเนี่ยว่ามันอัปเดตเยอะอะ มันอัปเดตแบบว่าส้นตีนมากเลยอะรู้ปะเนี่ย
เอนเดอร์
กู
เอนเดอร์อย่างนี้เราต้องลุมมันเองไปซื้อ AK ทองมา <laughs> เอาเลยเอนเดอร์เอาเลย
ไม่ เอเอเอเคทองมันยิงกันไม่ได้ไงแต่ว่า
ไอ้เหี้ยแม่งคน
เรามีไม้ตียุงนะพี่แต่กู
เอาเลย <laughs> เดี๋ยวมึงเจอไม้ตียุงเลยนะ
มึงรู้เปล่าว่าเวลามึงมีไม้ตียุงอะมึงจะ PVP กันได้มึงรู้ปะ
มึงรู้ปะเออมีขวานก็แบบเฉาะกันเล่นเลยอะ
เออ มึงเล่นมา4-5 ชั่วโมงมึงรู้ป่าวว่ามัน PVP กันได้
รู้ กูยังนั่งตีคิมเล่นอยู่เลยตอนที่กูนั่งเล่น เฮ้ยกูเอากระดานเอาอันนี้ไปด้วยดีกว่าประตูเพื่อกูจะลอย
เดี๋ยวเจอ
กูเอาเบอร์เกอร์มาใครก็ได้
ไอ้บอสไอ้บอสดูด้านบน
เบอร์เกอร์ตกพื้น อะไรแป๊บนึง
กูไปแล้ว
ใส่เบอร์เกอร์ลงไปก่อนเลยน้องสเบียง อะไรวะ
มึง มึงไปเลยเดี๋ยวถ้ามึงเจอพายุอ่ะประตูไม่บินอ่ะประตูมึงก็ไปคนละทางแล้วตอนเนี้ย
อันนี้คือเราเติมหมดแล้วเราขาดอะไรป่ะ
เออ
หน้ารถ
มึงรู้จักอลาดินปะ
กระเทียมกระเทียม
เรายังไม่ใส่อะไรเปล่า
มึงรู้จักอลาดินปะ
หม้อน้ำโอเค
ไม่มันใส่ได้หมดแล้ว
เครื่อง
ขายกระเทียม
กระเทียม
แบบพายไง
ช่วยกูด้วย
บอก
ช่วยด้วย
ไอ้การ์ดมึงอยู่ไหนอะ
ไม่ช่วยไม่ช่วย
มึงเห็นปะ
ปีนี้
อลาดินเนี่ย
ไอ้การ์ดมึงเล่นตามเกมนี้มึงมาเล่นไร้สาระทำเหี้ยอะไรล่ะ
เปล่าวะ
กระเทียมเอาไปยังอะเอาหมดยัง
แล้วไปแล้วหมดแล้ว
โอเคเลยดิ let's go ผมขอนั่งหน้าได้ไหมครับผมขอนั่งหน้านะครับหน้าข้างคนขับครับ ไป
เปลี่ยนหม้อน้ำยังอ่ะ
เปลี่ยนแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวขอไปเช็คอะไรแป๊บนึงกูลืมปิดไอ้นี่ป่าวะ นั่งลงรถ ปิดแล้วโอเค
ปิดไปแล้ว ปิด
ขึ้นรถเลย
แล้วเยี่ยม ไปเลย
ไปเลยกัส
ไป
ไอ้สเกลไอ้กัสกูเจอกระบองเพชรด้านหน้าป่ะ ไอ้เหี้ยหลายต้นเลยอะเราต้องแวะไหมเนี่ย
มึงจะแวะก็บอกเพชรทำพี่อะไรเนี่ย
ถ่ายรูปไงเซลฟี่ทุกกระบองเลยอะ
รับลมอ่ะ
แชร์เลย ไอ้แกกูเจอก้อนหินนะก้อนหินนะ
แต่รถไม่มีแอร์
มึงเห็นปะ
ก็ไป
มึงอยากประกอบรถใหม่ปะ
ใช่
โอ้ ไม่เอาอ่ะ
งั้นเนี่ย
มึงดูรอบๆมึงลองดูรอบ
เอ้ย เอเดอร์มึงก็เปิดประตูทำเชี่ยแล้วเนี่ย ปิดดิ
ๆแน่จริง แน่จริงมึงก็ปิดประตูหลังให้ได้
มันปิดไม่ได้
แน่จริงมึงก็ปิดเลย
มันปิดไม่ได้เด้อแขนกูมันผลักตรงนั้นไม่ได้ฮัลโหล
ติดมันติดปีกอยู่ปัดไปขึ้นรอดู
นี่ไง หาเรื่องประกอบรถใหม่ไงขี่เฉียวหินในสัตว์โดนทีเดียวนี่ประกอบใหม่เลยเฮ้ยทำไมมันมืดแล้วอะ มืดแล้ววะ
มืดมืด ไอ้ยเปิดไฟหน้าดิ
เฮ้ยเปิดอยู่น่ะเอ้ยการเราไปเปิดไฟหน้าดี
เปิดแล้วมึงเห็นมาข้างหน้า
เออลงไป
มันเปิดไฟอันเดียวนะ
เออไปเปิดถอนดิ
กูเหมือนคนตาบอดเลยการกูขอร้องลงไปเปิดเถอะ
แล้วไข่
อยู่ อยู่รถอยู่รถดิ
เอออยู่รถนี้ลงไปเปิดหน่อย
เออไปดิ เอาเฮ้ยออกรถไม่ได้เฮ้ย
เฮ้ยทำไมไฟมันสว่างแค่นี้
ก็แค่นั้นแหละ
อุ้ย
สว่าง
ไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ย
แค่อะไรมึงยังไม่ได้ สว่างแค่นี้ยังไง
เฮ้ยมันสว่างแล้ววะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไร
เชี่ยปรากฏการณ์อะไร อ่ะแล้วมึงปิดไฟทำไมไม่เปิดไฟอ่ะไอ้เหี้ยตอนเช้าเขาเปิดไฟกันนะเว้ยรู้ป่ะ
แล้วมึงจะเปิดทำไมก่อน
มันเปิดอยู่เทียบมึงเห็นตาบอดไง ตาบอด
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเช็คนะ ไปเลย เชี่ยเมื่อไหร่เราจะเจออะไรสักอย่างหนึ่งว่าข้างทางเฮ้ยไอ้กัสกูเหมือนเจออะไรข้างทางด้านซ้ายไกลๆเรา
เรามองไปด้านซ้ายดิ
ให้เปิดประตูกูอะ
ก็มีอยู่คนเดียวแหละไอ้เหี้ยกูคงทำหรอกมั้งประตูอะ
นี่ไงตรงนี้ปั๊มน้ำมันป่ะหรือบ้าน
เฮ้ยไอ้เชี่ยกูนั่งตรงนี้แล้วกูเปิดได้สี่ประตูเลยวะ
ปั๊มน้ำมัน เฮ้ยกูเจออะไรไม่รู้บนหลังคาไง กูไม่ตาฝาดนะเว้ย หลายตัวมันมีหลายตัวมากเลย
เฮ้ยไม่มี ดู
ในบ้านมีอะไรโอ้ยในบ้านมีกระบองเพชรไอ้น้อง
เข้าไปก่อน
เฮ้ยเฮียมี
เออ เราจะเอาชีวิตรอดยังไง
เอา โอ้มันมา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 
นี่กูมีวิธีไหม นั่นแหละจริงเลย
ไอ้การด้านในมีอะไรอ่ะ
มีปืน
ออกไป เอเดอร์เอเดอร์เอเดอร์
เอ้ย
ตาย
เอา
คือ ไอ้การมันระเบิดไปเลย
พี่เอาอาวุธออกมาให้เองอ่ะพี่ต้องกินอาหารก่อนวะเพื่อเพิ่มค่าหิวไอ้การ์ดมึงเกิดได้ปะเนี่ย
อัด
ไม่ได้มันต้องใช้
เกิดได้
Robux
ฮะมันเกิดฟรีไม่ใช่หรอ
Robux
ดีอยู่
อย่าบอกนะไม่ใช้เล่นไปแล้วอ่ะ
เกิดดี
ฮะ
มึงใช้เกิดเล่นไปแล้วเหรอในตอนนั้นมึงเล่นคนอื่นอ่ะ
เออ
ไม่เคยนะ
เอ้ยเอนเดอร์
อ๋อนี่ไง กูเกิดแล้ว แล้วกูอยู่ไหนเนี่ย เปาะ กูมาแล้วกูมาแล้วทุกคน
อืม ไม้ไม้ตียุงมันค่อนข้าง damage น้อยเลย
อยากเข้ามา อยากแล้วเว้ย ไอ้ที่กูว่าคนดูแบบ มึนหัวกูหมดแล้ว เออ
เนี่ยปี
ได้ของมาก็ได้ของมา
เฮ้ยกูเกิดฟรีกูเกิดฟรี
เออใส่เลย
เออกูจะตายกูจะตายออกออกออก
เฮ้ย เอาไม้ตีเอาไม้ตียุงไปตีมันดีเฮ้ยมึง
เอ้ย
เมื่อกี้มึงชนไม้ตียุงหายไปแล้วอ่ะพี่
เอา มันหายไปไหนอะไอ้เหี้ยอาวุธอันเดียวของเรา
จบไป เออปีนเลย
เฮ้ยข้างในมีขวานด้วยนะเว้ย
มันออกมาแล้วมันออกมา เฮ้ย เฮ้ยกูเจออาวุธไม้ตียุงสีดำ
เออเอามันเฮ้ยกูเจอแล้ว
เออ เออเออ
กูเจออาวุธแล้วไอ้น้อง
ตายตาย ไม้ตียุงตายแล้วโอ้โหตีมันตายเฮ้ยพี่ขวดทองไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูจะตายกันอย่าบัง
ขวดทองว่ะ
ไอ้การเอาไปไอ้การเอาไป ไอ้การไม้ตียุงจัดการมัน
ขวดทอง เหี้ยอะไรวะ
เอ็นเดอร์ระวังนะ
พี่
ฮะ
ตีไงอะ
มึงสายหน้าดิมึงสายหน้าน่ะเออสายหน้างั้นแหละถือแล้วก็สายหน้าน่ะสายหน้าใส่มันบอกว่าไม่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 
กูติด เออ รู้จักปฏิเสธ รู้จัก ปฏิเสธอ่ะ
<laughs>
รู้จักปะปฏิเสธอ่ะรู้จักปะ
โอ้
มึงเห็นป่ะมันมีปืนอยู่อะ
ไอ้การออกไอ้การจะบัง เรียบร้อย <laughs> ไอ้สัตว์ไอ้การกูจะออกมึงจะบังทำไม ไม่งื้อ ตายคาบ้านเลยสัตว์
เออ
ซอมบี้มันเก่งขึ้นหรือเรากากลงวะ
เอามันกากลงไว้เพื่อน
มึงกาก
ตา
ไอ้กัดกระเป๋า
กาก
มึงใส่หม้อน้ำยังอ่ะ
ใส่แล้วรถมันมีหม้อน้ำจะขับยังไงครับน้อง
มันขับได้เลยแต่เรา
ก็
ม
จะต้องหัยุดพักบ่อยๆอะ
นจะร้อนไวอ่ะเด้ แต่ในเกมนี้แต่ในเกมนี้ถ้าไม่ใส่มันขับไม่ได้ป่ะ
ก็ตอน ก็เมื่อจำไม่ได้ ตอนที่มันเล่น
ไอในเกมเหี้ยนี้ถ้าไม่ใส่มันขับไม่ได้ป่ะ
ขับได้แค่แบบมึงต้องจอดพักบ่อย
ขับได้ได้
ไอแบบนี้
ก็ตอนที่มึงมาเล่นกับกูแรกๆกูบอกมันเป็นบ่อน้ำมึงบอกมันไม่ใช่มันก็เลยเอาไว้หลังรถเนี่ยแล้วแม่งก็ควานขึ้นรวยๆ จำได้ปะ
<laughs> อ๋อจำได้แล้วน้อง
ๆจะลงนะในมึงอย่าลงนะพายุทราย
เอ้ยเจอ เหมือนเดิมไหมน้องแต่เป็นบ้านหลังใหม่
เฮ้ย พอพายุทรายมามันความหิวมันลดแบบคูณสองเลยว่ะ
ใช่อ่ะหิวแล้ววะ
แวะไหม
หิวแล้ว ไอ้การกูหิวกูจะการกินเนื้อซอมบี้เลยโอ้โหเชี่ย บ้านแม่งอย่างสว่างเฮ้ยทำไมน้ำ ฝนตกเหรอ เฮ้ย
ไม่ใช่ เราเหนื่อยเราเหนื่อยเราเหนื่อย
โอเคโอเค alright ปิดประตู
ใจเย็นใจ เย็น
หาอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันจะช่วยกูได้ ในบ้านอะ
เดี๋ยวแล้วกูรอซอมบี้ไว้ให้อยู่
มีระเบิดมีระเบิดมีระเบิด โอเคโอเค มึงอยู่ไหนอะไอ้การมึงล่อมันนี่มานี่มึงล่อมันมานี่
อ๋อ ระเบิดดูกูด้วยนะ แล้ว
ไอ้สัตว์
แล้วแล้ว แล้ว แล้วมึงจะระเบิดรถทำเหี้ยอะไร กูถาม
ไอ้การไปไหนอะ
ไอ้กอตายแล้ว
ตายห่าดิไอ้ควาย
แล้วใครระเบิดไอ้มึงระเบิดเหรอไอ้สัสเว้ย
ไม่ได้ทำพี่ไม่ได้เป็นคนทำ เอ็งมั่วแล้วเอ็งมั่วแล้วไม่ใช่พี่
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้
อะไรนะมึงพูดว่าไงนะไม่ใช่มึง
ย
พูดว่าไงนะ
ไม่ใช่พี่
มึงเจอโดนปะมึงหันมาดิหันมาดิหันมาดิ
ฮะ
หันมาดิ หันมาดิแสบปะแสบตาปะ
ไม่แสบไม่เดินเลยน้อง พี่ไม่ได้เป็นคนทำอย่ามาใส่ร้ายพี่นะเว้ย
ดูนะไอ้เหี้ย ลักษณะหน้าตาคนเลว ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
เออ
ไปไปไปไอ้เหี้ย ไอ้น้อง ได้เวลาเริ่มใหม่
ปิดประตูอะมีได้เลย
เด้อมึงจะเปิดประตูทำไมไอ้เด้อมึงอยู่ดี ไอ้เด็กเชี่ยนี่
รถถนน
เออไอ้การ
ไอ้เด้อพอ
ไอ้การ
เดี๋ยวก็ได้ประกอบรถใหม่เอ้าประตูหายอ๋อนึกว่าประตูหายสัตว์
ประตูหายเหี้ยอะไร
มายากลไอ้น้องประตูหาย
ไอ้เหี้ยประตูอะ
กินน้ำก่อนไอ้ที่หิวน้ำ
ฝนตก
ถ้าสมมติหายจริงตกใจปะ ระวังระวัง
มึงก็โดนพายุทะเลทรายอะซัดอะ
มีหน่อย
เฮ้ย
โอ้ โห
เฮ้ยมึง
เฮ้ยทำไมมือกูเหมือนจะดึงอะไรอยู่เหมือนกูเป็นแม่นาคเลยตอนเนี้ย จริงๆนะเว้ยเอ้ย
เออ
เดี๋ยว
เราโดนฟ้าผ่า
ไอ้นางกระดน
เอ้ยกูติด
แล้วเรามาโดนฟ้าผ่า
เอ้ย โอ้โย
เออเลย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 
Jesus เร็วๆประกอบประกอบประกอบ
แล้วเราโดนฟ้าผ่า
Oh no bruh
เอ้ยระวังระวังฟ้าผ่าใส่หัวนะ
เราขาดอะไรเปล่าเครื่องหรืออะไรเราหายเปล่า
หาย
เครื่อง
ล้อ
โอ้ย
ล้อ
ถอยดิเอาของใส่มันได้ ถอยก่อน
พวกกูพยายามดึงของอยู่
อ๋อไอ้ล้อ ล้อ แล้วมึง แล้วมึงกด F ดันรถดิเอ๋
ไอ้เชี่ยฟ้านรกฟ้าผ่านนรกนี่
ฟ้าไป
เดี๋ยวนะกูว่าเราไม่ได้โดนฟ้าผ่าป่ะ
โดน
เฮ้ยเราโดนฟ้าผ่าใช่ป่ะแต่ไอ้การมันหลบไอ้นี่ป่ะหลบหินอะ
โอ้ รถเราคือแม่งแบบว่าแค่พี่วัดรถเราแค่กูแค่เป็นสะกิดอะประตูแม่งหลุดเลย